สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher โมในรายวิชา STEM EP 2 ใน EP ที่แล้ว Teacher โมได้พาเด็กๆ ทดลองลาวาแลมไปแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้ว EP นี้ Teacher โมจะพาเด็กๆทำอะไรนะ ไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของ Teacher โมก็จะมี ลาวาแลม ไฟฉายนั่นเองค่ะ เด็กๆมาลองดูกันนะคะว่าเมื่อเรานำไฟฉายมาส่องก้นแก้วหรือก้นขวดที่เราทำการทดลองลาวาแลมไปแล้ว จะมีลักษณะยังไงไปดูกันเลยค่ะ ปูนปูนชึกชักชึกชัก อันดับแรกนะคะ teacher จะไปยืนอยู่ที่มืดนะคะ ต่อไป teacher จะส่องไฟฉายแล้วนะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนับ one two three ชึบ เด็กๆเห็นไหมคะ ลาวาแลมของเราเป็นยังไง เกิดประกายไฟสะท้อนแสงใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆไหนดูใกล้ๆสิ เป็นยังไงคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อเรานำไฟฉายมาส่องก้นแก้วหรือก้นขวดที่เราทำการทดลองลาวาแลมไปนั้น มีลักษณะเป็นยังไง มีลักษณะเรืองแสงเกิดประกายไฟใช่ไหมคะ เกิดเป็นแสงไฟนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทำตามกันนะคะ ให้เด็กๆไปลองทำดูแล้วถ่ายวิดีโอมาให้ teacher ดูด้วยสำหรับวันนี้ teacher มีการทดลองมาให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ